ตอนนี้พ่อแขกกำลัง ตั้งอิฐแล้วค่ะตั้งอิฐแล้ว
มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ
ดูใกล้ๆเดี๋ยวพ่อจะเอา ทาปูน ทาให้ที่อีให้ดู ทำงานค่ะพ่ออีพ่อแขกแม่อี น้องอันฟิลน้องฟิลไม่อยู่ค่ะน้องอันฟิลไปเล่นกับเพื่อน แล้วที่ตึกที่เห็นเนี่ย พ่อแขกกับแม่อีทำนะคะ ใครเข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ทำงานก่อสร้างก็อย่างนี้แหละค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้ ก่ออิฐมวลเบา โอเคก็ใช้เชือกด้วยใช้ประหลอดน้ำด้วยค่ะจะได้มันจะได้ตรงๆจะได้ เนี่ยค่ะพ่อแขกเขาทากาวที่อิฐเอามะโค ขอนยาง หลอดน้ำ แล้วก็ ตั้งหัวข้างล่างก็ต้องใส่ปูนกาวนะคะปูนกาวแล้วก็เอาปูนทรายวาง แล้วก็เราก็มาต้องมาทาที่ อิฐอีกทีหนึ่งนะคะ อิฐมวลเบาค่ะอิฐมวลเบาอันนี้อีก10 เซนค่ะ10 เซน7 เซนก็ก่อเซนก็ก่อนะคะ10 เซนก็ก่อ เพราะแขกเขาเป็นทุกอย่างค่ะเก่งทุกอย่าง เขาก่อได้ทุกอย่าง น้องอาฟิวก็ เล่นกิน เดี๋ยวน้องอาฟิวก็ไปโรงเรียนแล้วค่ะน้องอาฟิวไปเล่นกับพวกเพื่อนๆเขา ติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะติดตามแม่แขกพ่อแขกแม่อีด้วยนะคะน้องอัมฟิลใครติดตามใครไปเข้าไปดูขอบคุณท่านหลายขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะบางทีพูดผิดพูดอะไรมั่งก็ให้อภัยด้วยนะคะพูดไม่ค่อยเก่ง